สวัสดีค่ะ สวัสดีวันศุกร์ค่ะ วันนี้วันศุกร์วันสุดสัปดาห์ ตอนเย็นมีเลี้ยงที่ไหนกันหรือเปล่าคะ คือจุ๊บทำวิดีโออันนึงอะค่ะ แต่ว่าเพิ่งอัปโหลดสำเร็จมันนานมากเลย คือไอวิดีโอที่พาไปทานตัว International Buffet ที่ Novotel สยามอะค่ะ อัพมา2วันนะนานมาก เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยทำยังไง2วันก็ยังไม่สำเร็จ คือแบบพยายามแล้วพยายามอีก เราก็เลยไป search ใน Google ค่ะ ก็คือเขาก็บอกว่าไอการที่อัปโหลดวิดีโอ YouTube นานเนี่ย ถ้ามันเป็น WMV เนี่ยมันจะนานมาก คือเราต้องไปแปลงไฟล์ให้มันเป็น MP4 ซึ่งดิฉันเป็นผู้หญิงที่ สมัยเก่านิดนึงค่ะ คือแบบอยู่ระหว่างกลางใหม่กับกลางเก่า <laughs> คือไม่ค่อยฉลาดคอมพิวเตอร์นะ โปรแกรมนี่ฉันไม่ค่อยจะอัปเดตอะไรเท่าไหร่ พอไป search มาเนี่ย เอ้ยทำไงดีต้องแปลงเป็น MP4 ไม่เคยรู้มาก่อนเลย เราก็เลยไปหาโปรแกรม ซึ่งจิ๊บเขามี จิ๊บเขาก็อ้าว MP4 ใช้ได้เหรอ มีโปรแกรมแปลง แล้วก็คือแปลงจาก WMV เป็น MP4 อะค่ะ ซึ่งจากใช้เวลาทั้งวันในการอัพนะ เหลือแบบครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย จากคุณภาพภาพก็เหมือนเดิม เดี๋ยวลองไปดูกันดูที่วิดีโอพาไปชิมที่บุฟเฟ่ International Buffet นะคะว่ามันเป็นยังไง ซึ่งมันย่นระยะเวลาเยอะมากอะ่ะ คือเราได้อะไรเยอะมากจากตรงนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วเราทำเองเนี่ยเราก็แบบไม่มีความรู้เลย พวกคอมพิวเตอร์ความรู้น้อยมาก แต่ว่าพอเราทำไปทำมาเนี่ยเราก็แบบมีปัญหา แล้วก็ไป search ใน Google แล้วก็มีวิธีแก้ไขปัญหา ซึ่งแบบเราก็เอามาปรับใช้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันได้อะไรเยอะมาก เป็นเหมือนกันค้นคว้าเองแล้วก็แบบแก้ปัญหาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวลองไปดูกันดูว่าคุณภาพเป็นไงเดี๋ยวซูว่ามันโอเคนะก็เหมือนเดิมแต่ว่าไซส์เล็กลงเยอะมากก็คือแบบใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง so วันนี้ก่อนที่จะไปทานข้าวเย็นกันเราจะมีวิดีโอแกะกล่องมาให้ดูดีใจไหมคือไม่ได้แกะมานานแล้วขอแกะหน่อย เก็บรวบรวมหลายสิ่งคือซื้อมาหลายสิ่งใช้ไปบ้างบางอันเล็กน้อย แต่ว่าอยากมาแกะให้ดู โอเคเริ่มเลยนะ อันแรกค่ะ อันแรกคือลิปสติก อันนี้เป็นสีใหม่ค่ะ มันจะอยู่ในวิดีโอ บุฟเฟ่แล้ว แต่ว่าขอแกะกล่องวันนี้อยากให้มาแกะพร้อมกัน ลิปสติกสีนี้คือ สี Cherry Amore ของโลล่าค่ะ คือขอเล่าประวัติ วันนั้นเราไปที่พารากอนวันก่อนที่จะไปทานบุฟเฟ่เนี่ย แล้วก็ไปถึงแล้วเราก็เฮ้ยเดินไปเจอสีนี้คือเราเดินไปเรื่อยๆ เราว่างรอแฟน เดินเดินเดินไป เจอบุฟเฟ่เจอไอ้สิ่งนี้ตั้งอยู่แล้วก็เฮ้ยสีแปลกดีคือเห็นจากลิปจากแท่งอะค่ะ สวยดี ก็เลยเอามาลองสวอชที่มือดูก็ว่ามันก็สวยดีนะ แล้วก็แบบให้ BA เขาลองมันแล้วทาปากแดงเลยให้ลองที่ปากจิ๊บ มันก็สวยดีแต่ว่าเสียงเดียวคือมันไม่ใช่เนื้อ matte ที่เราชอบมันเป็นเนื้อแบบ creamy นิดนึงมีออก sheer เล็กน้อย แต่ว่าเม็ดสีก็แน่น พอสมควรเราก็เลยตัดสินใจอยู่จะเอาดีไม่เอาดีเพราะเราชอบเนื้อ matte มากกว่าอะไรเงี้ยเราก็เลย ยังไม่เอาดีกว่าแต่เราชอบสีมัน กลับมาฝันถึงจ้า วันต่อไปดิฉันไปสอยมาทันที รีบไปซื้อมา BA คนเก่าไม่อยู่เขาจะ ถ้าอยู่เขาจะอ๋อจำได้ยายนี่มาลองเมื่อวานแล้วแบบไม่เอาในที่สุดแกก็แพ้กิเลสของแกต้องมาเอา โซก็เลยได้ซื้อมาแล้วก็ทาเลย ตัวนี้ของโลล่าค่ะเราเพิ่งมาอ่านเจอในตัวหนังสือ ของเรตัวนี้ตึ๊ด จะมีแบบของโลล่าอยู่ตรงนี้เป็นโฆษณาลิปสติกรุ่นใหม่ค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ค่ะ คือเขาเห็นพนักงานบอกว่าเป็น limited แกะเลยนะ ก็คือแท่งของโลล่าจะเป็นนี้เป็นลิปสติกโลล่าแท่งแรกของเรา มันจะมีคริสตัลตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นตัวปลอกสีดำ ชื่อสี Cherry Amore ค่ะ อาจจะไม่เห็นชัดนะ ก็คือเวลาเปิดมาเปิดพร้อมกันเลยฉึก กระจกจะอ้าอย่างเงี้ย ไว้สำหรับ อะไรอย่างนี้ แล้วก็แท่งก็ธรรมดาก็หมุนมาอย่างนี้ อันนี้คือสีของเขาใกล้ๆ สวยงามสีเดียวที่ปากของเรา เป็นส้มออกชมพูชมพูค่ะ แต่ว่าตัวนี้มีกลิ่นแรงเหมือนกันนะเขาใส่ perfume แต่ว่าถ้าคนไม่แพ้ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าเรายังไม่เป็นไรเลยนะ ทามาประมาณ2วันละ ก็เป็นเนื้อที่ไม่ใช่ matte ค่ะ แต่ว่าเม็ดสีเข้มข้นทีเดียว แล้วก็แต่ว่ามีความมันเล็กน้อย ก็คือคุณซัดเยอะๆหน่อยก็จะสามารถกลบสีปากคุณได้ เราชอบนะ เราชอบที่สีเป็นสีส้มออกชมพูที่ดูนีออนนีออนนิดๆดูสดใสดี เรายังไม่เคยมีสีนี้เราก็เลยซื้ออะค่ะ ก็สำหรับเนื้อของเขานะคะ จะนิ่มนิ่มจริงๆเลยใครที่ชอบทิ้งเครื่องสำอางไว้ในรถระวังนะ มันนิ่มมาก คือเราเอา ทาไปที่ปากอะแล้วเขาแบบนิ่มมากจนแบบไปแตะขอบข้างหลังแล้วแบบมันก็เลยเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลาเอาพู่กันลง มันก็แบบมันจิกลงไปในเนื้อลิปง่ายมาก คือแบบเป็นลิปสติกที่เนื้อครีมมี่มากพอสมควรอย่าไว้ในที่ร้อนเลยตัวนี้ สีสวยงามได้สีนี้ออกมา ชอบกันไหมไปลองที่เคาน์เตอร์ดูนะ แต่ว่าเราชอบมันเป็นอย่างนี้แล้วเราก็กดปุ๊บอย่างนี้เราก็ปิด กลับไป แอบโดนนิดนึง อย่างนี้ค่ะ โอเค ตัวต่อไปเลย ตัวต่อไปเป็นตัวที่ไปซื้อมาแต่ว่าวันนั้นลองทาไปแล้วหนึ่งครั้ง ตัวนี้คือFace Shop ค่ะ เป็น Nail Crack สีดำค่ะ BK901 วันนี้มาแกะกล่องให้ดูพร้อมๆกัน Nail Crack ก็คือการทาลงไปบนเล็บค่ะ คือเราทาสีที่เราชอบก่อน แต่ว่าอย่าเพิ่งทา coat นะคะ แต่ว่าตัวนี้ลง coat ไปแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรเขาบอกว่าได้เหมือนกัน แล้วก็เอาสิ่งนี้ปาดลงไปตึบก็จะได้ Nail Crack สีดำเราทำให้ดูเลย หมุนๆนิดหน่อย โอเค รัด เพื่อเป็นความสดจริงเราจะแบบ ถ่ายวิดีโอสดๆ ก็คือเอาเล็บนิ้วโป้งนะ ชัดดี ซัดลงไปเลย ปรืบปรืบ เขาบอกว่าไม่ต้องประณีตมากค่ะ มันจะได้แตกแบบเป็นธรรมชาติ อะไรประมาณนี้ ขออีกนิดนึง โอเค มันจะค่อยๆแตกเห็นไหม แตกยัง นี่ไงมันจะแตกเป็นเหมือนแบบเล็บแครกแล้วเดี๋ยวเรารอเขาแห้งแป๊บหนึ่งค่ะ เขาบอกว่ามันจะแตกได้แบบสัก10 นาที15 นาทีบางทีเป็นชั่วโมงก็ยังแตกเพิ่มได้อยู่รอให้เขาแห้งแป๊บหนึ่ง นี่ได้สิ่งนี้ออกมา เดี๋ยวเราจะเสร็จแล้วเราก็จะใช้โค้ดใสทาลงไปค่ะ เป็นการเคลือบให้เขาอยู่ติดทน แต่ถ้าไม่เคลือบเลยเนี่ยเขาบอกว่ามันจะหลุดล่อนง่ายค่ะ อันนี้หรือบางทีถ้าอยากเปลี่ยนนะเราก็ใช้โค้ดตัวที่เป็นวิบวับวิบวับก็ได้นะ มันก็จะได้เป็นแบบ crack แต่ว่ามีวิบวับด้วย สวยไหม เดี๋ยวค่อยทาโค้ดเนาะเอาไว้อย่างนี้ก่อน โอเค แกะกล่องตัวต่อไป ถุงช้อปปิ้งของเราเราขนสิ่งนี้มาจากบ้านเพื่อที่จะมาเปิดพร้อมกันตัวนี้เป็นถุงของซาซ่าค่ะ ได้มาจากฮ่องกง ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวข้ามเลย โอเค ตัวต่อไปของเรา ดูที่ผลิตภัณฑ์หน้าก่อน ตัวนี้เป็นคลินิก Moisture ค่ะ Extended Thirst Relief ก็คือแบบว่าใช้บำรุงผิวหน้าสำหรับคนที่ผิวหน้าแห้ง คือบางทีหน้าเราแห้งเวลานอนตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็คือจะใช้ส่วนมากจะใช้สิ่งนี้กลางคืนนะ แล้วก็จมูกจะเป็นลอกๆอะไรเงี้ย บางทีเราก็เอาอันเนี้ยโปะลงไปตอนกลางคืนแล้วรู้สึกว่าตื่นมาแล้วผิวมันชุ่มชื่นดี แล้วก็ลอกน้อยลงค่อยๆหายลอกไป กล่องนี้จะเป็นหน้าตาแบบนี้ อันนี้ ไม่ได้ซื้อค่ะ อันนี้จิบ ได้มาจากการที่ซื้อคลินิกมากมายอย่างท่วมท้น แล้วคราวนี้ก็เลยเอาคะแนนไปแลกก็เลยได้สิ่งนี้มาเป็นกระปุกใหญ่เก๋ปะ ก็คือไม่ต้องซื้อ แล้วก็ คือข้างในจะเป็นเนื้ออย่างนี้ Moisture นี่เด่นดังอยู่แล้วจูว่าทุกคนคงจะเคยเห็นเขาอยู่แล้ว เป็นอย่างนี้เราเปิดให้ดูแค่นี้ คือยังไม่ได้ใช้เป็นเนื้อแบบเจลเจลค่ะ ธรรมดาของ Moisture ไปลองที่คลินิกดูนะ เราว่ามันแบบ เย็นดีอะเวลาหน้าเราแบบแห้งๆ หรือว่าร้อนๆตากแดดมาก็ซัดลงไปตอนกลางคืนรู้สึกว่ามันเย็นดีเป็นเนื้อแบบเจลเจลอะค่ะ ชอบชอบก็คือตัวนี้มันไม่มีกลิ่นด้วยเราไม่แพ้นะมันมีคนเคยมารีวิวว่าแพ้ตัวนี้แต่ว่าเราไม่เป็นไร โอเคตัวต่อไป มาที่ผมกันบ้างไหม ผม คือเราไปดัดผมมาที่เราพาไปดัดอะค่ะ เราก็เลยคิดว่า เราควรจะบำรุงผมซะหน่อยแบบว่าเพื่อป้องกันไม่ให้ผมแตกไปเพราะว่าเราดัดแล้วก็ใช้ความร้อนด้วยใช่ปะเราก็เลยไปได้สิ่งนี้มา สิ่งนี้คือ Schwarzkopf Extra Care Hair Repair with Liquid Keratin ค่ะ ก็คืออันเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นตัวที่เพิ่ม Liquid Keratin ให้กับผมค่ะ เป็นตัว Repair เลย แล้วก็ช่วยเสริมสร้างโครงสร้างผมนะคะ ลดอาการผมขาดหลุดร่วงค่ะสำหรับคนที่ผมแห้งเสียแตกปลาย ก็ใช้อันนี้จุ๊บใช้นี้แทนครีมนวดผมเลยตอนนี้ ก็คือชโลมลงบนศีรษะเวลาหลังจากสระผมเสร็จทิ้งไว้แค่นาทีเดียวก็เลยใช้แทนครีมนวดไปเลย แล้วก็ล้างออกค่ะ คือจริงๆแล้วเขาให้ใช้ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์นะ แต่เราสระผม เกือบทุกวันน่ะ เราก็ใช้ทุกวันเลยก็คือเนื้อเขาจะเป็นอย่างนี้เราแอบใช้ไปแล้วประมาณ2ครั้ง เป็นครีมขาวๆ หอมดีเราชอบกลิ่นนี้ล่ะแต่ใช้แล้วเป็นไงก็คิดว่าผมนุ่มดีนะแล้วมันก็ เงาดีอะแล้วลอนมันก็อยู่ตัวมากขึ้นคิดว่านะคือแบบไม่รู้มโนไปเองแต่ว่าโอเคคือมันต้องดูนานๆเนาะแบบมันผมจะแตกไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ใช้แบบซื้อใจไว้ก่อน ตัวที่2เหมือนกันเป็น Extra Care ค่ะของSchwarzkopf เหมือนกันตัวนี้ Smooth Nutritive อันนี้ก็ซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะวิลล่าอะไรอย่างเงี้ยน่าจะอันละ เกือบ200 100กว่าบาทอะไรประมาณนี้จุ๊บจำไม่ได้แล้วก็อันนี้ใช้ไปแล้วประมาณ2ครั้งค่ะคืออันนี้เป็น Repair Serum คล้ายๆเซรั่มก็คือแบบ หลังจากคุณสระผมเสร็จเช็ดผมให้หมาดแล้วก็ลงหรือว่าจะลง บีแล้วก็ใส่ผมอย่างเงี้ย คืออาจจะลงตอนผมแห้งหรือว่าผมหมาดๆก็ได้ค่ะแล้วก็ทิ้งเลยเป็น leave on นะไม่ต้องล้างออกเลยก็คือแบบแนวว่าช่วยลดผมแตกปลายอะไรอย่างเงี้ยเคลือบปิดผมแตกปลายใครมีปัญหาทำสีดัดอะไรเงี้ยควรจะบำรุงเยอะๆนะผมจะได้ไม่แตกปลายจะได้ผมสวยงามกัน ตัวนี้ไม่เหนียวค่ะแล้วก็ไม่แข็งด้วยคือใส่แล้วก็เหมือนกับเป็น nutrition บำรุงธรรมดาค่ะแล้วก็คือมันก็นุ่มดีนะเรารู้สึกว่าคือ ผมมันอยู่ตัวมากขึ้นแล้วก็ผม มันเงางามขึ้นอ่ะอันนี้เพิ่งใช้แค่ 2-3 ครั้งนะคะแต่ว่า Schwarzkopf นี่จุ๊บใช้แชมพูหรือว่าอะไรของเขามานานแล้วก็คิดว่ามันโอเค2ตัวนี้ที่ได้มาใหม่ ต่อไป อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นเซรั่มของ Kérastase ค่ะตัวนี้ซื้อที่ซาซ่าน่าจะในวิลล่านะตัวนี้เป็นตัวเซรั่มอบไอน้ำก็คือจริงๆแล้วเราเอาไปอบไอน้ำที่ร้านค่ะบางทีที่ร้านนะคิดแพงมาก 3,000 2,000 1,000 กว่าบาทอะไรเงี้ยสำหรับ Kérastase ตัวนี้แต่ว่าอันนี้เราซื้อเซรั่มมาราคา340 บาท เอาไปอบที่ร้านแถวบ้านก็ได้ค่ะที่ไม่ต้องหรูหรามากหรือว่าในห้างอะไรเงี้ยเขาก็จะคิดค่าอบไอน้ำแบบอาจจะ200 300อะไรอย่างเงี้ยก็มันก็ถูกกว่าการที่เราไปทำทรีทเมนต์ที่ห้างเยอะเงี้ยคือจุ๊บ ทำทรีทเมนต์แบบชอบทำอ่ะก็คือแบบถ้าเกิดทำ 2,000 2,000 ทุกครั้งเนี่ยก็คงจนแย่เลยก็เลยแบบว่าไปสรรหาซื้อสิ่งนี้มาหัวแหลมช่างทำผมอาจจะไม่ชอบหน้าเราได้รู้สึกว่าเยนี่ไปหาซื้อมาจากแหล่งอะไรอย่างเงี้ยก็คือตัวนี้เป็น Kérastase ค่ะสำหรับตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นสำหรับผม แห้งเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะสีส้ม ตัวนี้มันจะแพงกว่าสีเขียวนะถ้าเราจะไม่ผิดสีเขียวสำหรับผมทำสีแต่ว่าดีนะใช้แล้วกลิ่นหอมผมนุ่มคล้ายๆบำรุงผมอะค่ะแบบแนวว่าอบไอน้ำอะไรอย่างเงี้ย ตัวต่อไปใกล้หมดแล้ว ตัวนี้เป็น Cocoa Butter ค่ะเป็น Sugar Scrub Sugar Scrub นะเป็นสครับน้ำตาลใช้สครับตัวขัดตัวอะไรอย่างเงี้ยวันที่อยากจะขัดอะไรอย่างเงี้ยคืออันเนี้ยเขาลดอยู่เป็น2ชิ้นชิ้นที่2ลด 50% อะไรเงี้ยแต่ว่าเราใช้นานๆใช้ทียังไม่ได้ใช้แบบนานกว่าจะหมดก็เลยซื้ออันเดียวอันนี้น่าจะ300 บาทก็คืออาบน้ำแล้วก็ เอาไว้ขัดอะค่ะแล้วก็ล้างออกธรรมดาอันนี้เป็นกลิ่น Cocoa Butter ชอบกลิ่นนี้ก็เลยซื้อกลิ่นนี้มันหอมคล้ายๆแบบเหมือน เป็น cocoa หรือวานิลาอะไรสักสิ่งอะ หอมดีแล้วก็ตัวเขาเป็น sugar scrub ค่ะ คือจุ๊บใช้ตัว scrub ที่เป็นเกลือไม่ได้เลย เพราะว่าผิวมันแห้งแล้วก็แพ้ง่ายเวลาใช้ตัวที่เป็นเกลือจะแสบไปทั้งตัวเหมือนใครเอาเกลือมาสาดแสบมากอะไรเงี้ย แต่ sugar ใช้ได้พวกที่เป็นครีมหรือว่าเป็น sugar เราจะใช้ได้มากกว่าเพราะฉะนั้นเราก็จะซื้อแต่สิ่งที่เป็น ตัวครีมหรือว่า sugar เท่านั้น ใช้แล้วเป็นยังไงตัวนี้ยังไม่เคยใช้แต่ว่ามันก็ให้ผลเหมือนกันนะคะสำหรับทุกยี่ห้อสำหรับตัว scrub ก็ ขัดขี้ไคลเราตัวก็จะลื่นๆ แล้วก็เหมือนผิวจะขาวขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอขัดเสร็จแล้วก็ใช้มอยเจอไรเซอร์ทาอะไรเงี้ยผิวก็จะนุ่มเนียนและมีกลิ่นหอม หมดแล้วต่อไปเรามาต่อที่เสื้อผ้ากันนิดหน่อย ตัวนี้เสื้อใหม่ คือตัวนี้เป็นเสื้อของเกาหลีค่ะ คือเป็นชีฟองของเกาหลี คือจิ๊บมีร้านขายเสื้อแล้วเราก็ไปสอยตัวนี้มาอุดหนุนคนในครอบครัวนะ ก็คือ เป็นชีฟองค่ะ จุ๊บชอบใส่พวกชีฟองอะไรเงี้ย มันเบาสบายดี น่ารักดี มันมี detail จุ๊บชอบคอจีนนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นกระดุมแบบมันมี detail แบบน่ารักดี มีกระเป๋ากระเป๋าอะไรเงี้ย แล้วก็ชอบใส่สีดำมันเข้ากับกระโปรงสีสีง่าย หรือว่าแต่งหน้าง่ายอะค่ะ มีอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ซัดมาจากร้านจิ๊บเช่นกัน เป็นผ้ายืดค่ะ แล้วก็มีแขนมันจะมี detail เป็นมุกๆอย่างเงี้ย เป็นจับแขนแบบเหมือนเจ้าหญิงเจ้าหญิงนิดนึงเราชอบ เป็นแขนยาวเงี้ยไว้ใส่กับกระโปรงอะไรก็ได้แบบชอบเงี้ยค่ะ โอเค ตัวต่อไปจะหมดแล้ว กระโปรง มีสองตัว สีดำตัวหนึ่ง เป็นคล้ายๆลูกไม้เล็กๆอะค่ะ มองใกล้ๆจะเห็นไหม เป็น bodycon ธรรมดาไม่มีซิป เป็นเหมือนลูกไม้เล็กๆ แล้วก็เป็นตัวนี้เป็นลายเสือสีทองวิบวับ เราชอบลายเสือนะ ชอบมากเป็นการส่วนตัวไม่รู้ทำไม แต่ว่า อันนี้มันคือกระโปรง bodycon ธรรมดาค่ะ ที่ไม่มีซิปอะไรเลย แล้วก็ยืดยืดเอาอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเห็นเรา beauty check ในจีบันนะ จะเห็นว่าเรามีแบบกระโปรงแบบเยอะๆ คือเราชอบกระโปรงแบบนี้ค่ะ ก็คืออันนี้ ที่เมเจอร์รัชโยธินมีนะ ก็คือซื้อมาประมาณตัวละ300อะไรประมาณนี้ มีอีกหลายตัวแต่ว่าเราอาจจะจำแหล่งไม่ได้แน่นอน แต่ว่าเราเห็น เวลาเราไปเดินเมเจอร์รัชโยธินเราจะเห็นสิ่งนี้บ่อย ชอบชอบ ก็คือมันอาจจะสั้นนะเพราะจุ๊บขายาวมากแต่จุ๊บใส่กางเกง safety ข้างใน so ก็เลยจะไม่โป๊อะไร ชอบชอบ ชอบกันไหมเราชอบกระโปรงแบบนี้ โอเคหมดแล้ววันนี้วิดีโอแกะกล่องของเรายาวไปนิดนึงเรามีรวบรวมหลายสิ่งมาแกะอยากให้เพื่อนๆมาเปิดซิ่งเปิดถุงช็อปของใหม่พร้อม ๆ กันค่ะ ก็คือเดี๋ยวก็จะเอาไปใช้แล้วก็จะเห็นในวิดีโอต่างๆ หมายถึงกระโปรงหรือว่าเสื้ออะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นเราในวิดีโออื่นๆอะไรอย่างงี้เนาะโอเคค่ะ วันนี้ไปกันนะคะ ขอให้มีความสุขกับการดินเนอร์วันศุกร์เย็นๆค่ะ แล้วก็เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชมบ๊ายบายค่ะ